ยินดีต้อนรับสู่เวนส์เดย์ตอนใหม่วันนี้เราจะมาแปลงโฉมให้กับทุกคน ขอเชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษเวนส์เดย์ อิเนท แอคเนส เฮ้ยไปเลย นี่ไง ของมาแล้วว้าว เริ่มกันเลย อ้าวดูนี่สิอ๋อดูดีจัง อ้าวฉันรู้แล้วนี่ไง มานี่เรา ต่อไปเลยเอาสีอะไรดีนะ ว้าวสวยจัง งั้นนวดเลยดีไหม ใช่ใช่ใช่แบบนี้แหละ อ้าวค่อยๆนะจ๊ะ ใช่แล้วแล้วก็ทำแบบนี้ได้เลยล่ะ อ้าวปั้นให้เป็นก้อนเลยนะ ใส่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ อ๋อดูดีจังใช่เลยใช่เลย อ้าวตรงนี้ก็ดูดีนะ ต่อไปเลยก็คือทำให้ผมยาวขึ้นหน่อย นี่จ้าใส่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดัด ว้าวดูดีมากเลยเธอจะต้องชอบแน่ๆเลยล่ะ อ้าวน้ำมาแล้วแล้วก็สีช็อก ค่อยๆจุ่มน้ำแล้วก็จุ่มสีทาเลยนะ ฮะนี่ยังไงล่ะ จากนั้นก็สีฟ้า โอ้ดูดีสุดๆไปเลย เฮ้ย หวัดดีฉันเองนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ยดูนี่สิ เนเวอร์มอลเหรอ
Yay!
งั้นก็ไปกันได้แล้วเลยจ้ะ เฮ้ยหวัดดีจ้าตอนนี้เวนส์เดย์ ได้เวลาไปเรียนที่เนเวอร์มอล
หืม
<laughs> ดีจังเลยอะเอาของมาก่อนนะเดี๋ยวค่อยๆวางละใช่แบบนี้เลย พอแบ่งครึ่งแล้วก็ได้2 อัน เวนส์เดย์มานี่เร็ว ใช่ใช่ใช่เดี๋ยววาดก่อนนะจ๊ะ เอาค่อยๆตัดแล้ว แบบนี้แหละ สุดยอดเลย ทีนี้ก็ค่อยๆตัดตรงนี้ ใช่เรียบร้อยแล้ว เอาต่อไปเลยก็คือเทป เอาสีอะไรดีนะ อันนี้ก็แล้วกันเนาะ ใช่ตัดเลยจ้ะ นี่ติดไว้ตรงนี้ใช่แล้วเยี่ยมมากเลยล่ะ เอาลองใส่ดู <laughs> นี่จ้าของเธอ
Wow.
ต่อไปเลยนะ เออก็ดี ขอบใจนะ เวนส์เดย์เธอมาแล้ว โอ้ยน่าเบื่อจังเลยอ่ะ ติงทำอะไรอ่ะ
หืม
หออะไรกันล่ะเนี่ย ฉันไม่ชอบเลยอ่ะต้องลบออกซะละ ใช่พอมีรองเท้าแบบนี้ก็ลบได้ง่ายๆเลย ข้ายังชั่ว เอามาแล้วเหรอ ไปกันเลย ฮะหวัดดีจ้าอ้าวหมายความยังไงเนี่ย ว้าวมันเขียนเองได้ไงอ้าวแอคเนส <laughs> หวัดดีจ้า แต่ว่าเธอยังไม่มีกระเป๋าเลย งั้นเดี๋ยวต้องขออันนี้ เอาส่วนนี้ออกเลยนะจ๊ะ ใช่ค่อยๆแกะออกเลยนะ นี่ติดไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ต่อนะ จากนั้นก็ใส่กาวร้อน ต่อไปเลยใส่กระดาษโฟม ใช่ตรงนี้เลย อ่าฮะค่อยๆตัดนะ ฮะดูดีจังเลยอ่ะ นี่ตกแต่งให้สวยงามเลยจ้ะ เอาแปะไว้ตรงนี้เลย นี่ได้แล้วล่ะสุดยอดเลย <laughs> แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปเลย มาแล้วแองเนส นี่จ้า
Thank you.
สวยจังเลยอ่ะ เวนส์เดย์หวัดดีจ้าหวัดดี ขอลายเซ็นหน่อยนะโอ้ โหมีของเยอะจังเลยนะ จากเวนส์เดย์ขอบคุณนะเวนส์เดย์ ไม่เป็นไร อ๋อของยังไม่ครบเลยอ่ะเฮ้ยอิเนทจะเก็บของได้เมื่อไหร่ล่ะเนี่ย มาแล้ว นี่ไงมานี่เลยฉันว่าฉันได้ของครบแล้วแต่ว่ากระเป๋าจะปิดได้เหรอ เฮ้ยปิดสิปิด อิเนทมาแล้วมาแล้ว <laughs> ได้เวลาแล้วล่ะเฮ้ยเดี๋ยวขอโทษนะ ฮะอะไรกันล่ะเนี่ยเอ้ามานี่เลยถ้าอย่างงั้นก็ได้เวลากันแล้วแหละนะ ของมาส่งแล้วเลยจ้า เอ้าอะไรกันเนี่ย อ๋อนี่มันของเธอเหรอ งั้นมาเริ่มกันเลย เอาไหนดี อันนี้เหรอโอเค2 ถึง 3 แผ่นน่าจะได้ ใช่มาเอาอันนี้ดีกว่านะ ดูดีจัง นี่ไงล่ะโอเคค่อยๆพับเลยนะอ๋อใช่แล้ว <laughs> ติดแล้วเรียบร้อย นี่ไงใส่กาวเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ไงล่ะเอาใส่กาวหน่อยใช่แล้วใช่แล้วโอเคเลยเอ๊ยยังเหลืออะไรอีกอ่ะ งั้นเอาเทปมาพันดีไหมให้มันดูมีอะไรใช่ แล้วก็พับตรงนี้ แล้วก็วาดแพทเทิร์นหน่อย ตัดเลยนะจ๊ะ ว้าวดูดีจัง นี่แบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคนใช่ แล้วก็ติดเลยจ้ะ เอาลองใส่ดู นิดนึงตกแต่งหน่อย ใส่โลโก้โรงเรียน อิเนทเธอดูดีมากๆเลยขอบใจนะ <laughs> ฉันตื่นเต้นจังเลยอะ ว้าวทุกคนดูอิเนทสิ สวยจังเลยเนอะ ขอบใจจ้ะ แล้วล็อกเกอร์ล่ะ
หืม
อ้าวอู้น่ารักจริงๆงั้นขอดูหน่อย ฮะไม่มีอะไรเลยอ่ะอ๋อไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราจัดการให้ ติดไว้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ สวยจังเลย ใช่บ้านี่ไงล่ะ ใส่ตรงนี้ ใช่แล้วก็ใส่สกุชชี่เข้าไปด้วย นี่ใส่ช็อกโกแลตบาร์ หนังสือ และแน่นอนสมุดยังไงล่ะโอ้ฉันอยากจะเข้าคลับของฉันคลับเหรออ๋อปั๊มๆได้แล้ว นี่ตกแต่งหน่อยนะ ฮะสวยจังเลยอ่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแสบตาชะมัดเลยอ่ะเอ้ยตายสิแล้วล็อกเกอร์ฉันอยู่ไหนอันนี้ไง ไม่อ่ะฉันไม่ชอบโอเคงั้นเดี๋ยวจัดการให้ใหม่ก็แล้วกันนะ นี่ตลับดินสอมาแล้วจ้า ท้ายเป็นสีดำ แล้วก็ค่อยๆใส่ตรงนี้ได้เลยนะ นี่ไงใส่ตรงนี้เพิ่ม ค่อยๆตัดเลยจ้ะ เอาได้3 อัน แล้วก็ใส่กาวร้อนเข้าไปเลย ในตู้ล็อกเกอร์ก็ต้องมีที่ระบายอากาศ ใส่เจ้านี้เข้าไปนะ เหมือนจริงสุดๆเลย อ๋อแล้วก็ตกแต่งสั้นหน่อยนะจ๊ะ นี่ไงติดไว้เลย อ้าวเรียบร้อยแล้วล่ะจ้า ใส่หนังสือ หวี น้ำหอม ต้องใส่เจ้านี่ด้วยนะ เอาแล้วก็คริสตัลบอล ได้แล้วล่ะ อย่าลืมนะ โอเคได้เลย เอาไปกันเลย ฮะหวัดดีนะ เธอตามฉันมาทำไมอ่ะ เฮ้ยเวนส์เดย์เดี๋ยวก่อนจะไปไหนอ่ะ ไปไหนแล้วเนี่ย
หืม
โอ้สงสัยจะไปทางโน้นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเธอจะต้องมาเรียนนะแต่ว่าฉันไม่รู้จะนั่งไหนเดี๋ยวจัดให้ นี่ไงได้แล้วล่ะจ้ะ เอาใส่ตรงนี้เลยนะ ใช่ นี่ใส่เทปเลย เอาแล้วก็ใส่เจ้านี้ด้วยนะโอเค เอาตัดเลยตัดเลย ใช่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 ระบายสีเลยนะ โอ้ได้แล้ว แอกเนสได้เวลาแล้วนะจ๊ะอ๋อสวยจังเลยอ่ะหุยดีมากเลยนะเนี่ย ใช่แล้วเธอนั่งได้เลยจ้ะ นี่จ้ะ เอางั้นมาทาสีกันเลย ใช่ใช่ใช่แบบนั้นแหละ ว้าวดีมาก ว้าวดูดีชะมัดเลยนะเนี่ย ขอบคุณ เธอเนี่ยสุดยอดเลยนะฉันให้คะแนน ฮะจริงเหรอคะอิเนทดูนี่สิ เฮ้ยดีจังเลยฉันดีใจกับเธอด้วยนะ นี่ขอนั่งด้วยคนนะ หวัดดีจ้า อะไรเวนส์เดย์เวนส์เดย์เวนส์เดย์ไม่อย่าเข้ามาใกล้เลยทำไมล่ะฮะ ฉันไม่อยากจะคุยกับเธอ ใครอยากตอบข้อนี้มั่ง หนูค่ะ no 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 โอเคโอเคได้ได้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่เจ้านี่เลยแล้วกันนี่ไง ขยายให้มันใหญ่ยิ่งขึ้น อ๋อได้แล้วนี่ไงใส่เข้าไปเลย อ้าวต่อไปเลยก็คือปากกามะ นี่ไงใส่กาว แล้วก็ติดตรงนี้ ได้แล้วเลยจ้านี่ไง อ้าว ทีนี้ก็ดัดลวดได้เลยนะ เอาไหนดีอะ นี่ไง เอาสีชมพู ตัดเลยนะ นี่ได้แล้วล่ะเอาใส่เข้าไปเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วโอ้ดูดีมากๆเลย นี่ดูให้ดีสิเราวาดรูปอะไรเอ่ย อิเนทจะต้องชอบแน่ นี่จ้ะได้แล้วนะอิเนท ขอบคุณนะจ๊ะ2 บวก 2เท่ากับ10บวก1เท่ากับ5ลบ3เท่ากับ อ๋อเฮ้ยสุดยอด อ๋อถูกต้องเลยล่ะอิเนทเธอนี่เก่งมากๆเลยอะเอาดวงดาวไปขอบคุณ ตาเธอแล้วเวนส์เดย์ ในที่สุดก็ได้กินข้าวสักที นี่จ้ะ แต่ว่าอาหารล่ะเดี๋ยวทำให้แป๊บหนึ่ง นี่ได้แล้วได้แล้ว อ้าวทาสีได้เลย อุ้ยดูดีจัง ทีนี้ก็แบ่งครึ่งหนึ่ง ใช่ปิดเลยนะจ๊ะโอเคตกแต่งเลยจ้ะ อ่าฮะใส่เจ้านี่แล้วก็ใส่ปลาคาเวียร์ด้วยนะ นี่ไงแล้วได้แล้ว ชอบสไลม์มะ นุ่มจังเลยอ่ะ นี่ใส่เข้าไปเลยนะ ใช่แบบนี้แหละจ้ะ เชิญทานได้เลย โอ้ อันนี้ไง อร่อยนะเนี่ย อิเนทเชิญเลยจ้ะ อ๋อติงเองก็อยากกินเหรอ เฮ้ยทำบ้าอะไรอ่ะ ไม่นะ <laughs> ตลกจัง นี่มาสิจ๊ะ เอาติงน่ะชอบกินของอร่อย เฮ้ยแล้วฉันล่ะ ฉันไม่มีอะไรกินเลย อ๋ออย่างงั้นเหรอ ขอโทษทีนะ ขอยืมนี่หน่อยนะจ๊ะ นี่ไงได้กระดาษปริ้นมาแล้ว แล้วเราก็จะมาร์กแบบนี้ เรียบร้อย ใช่ติดไว้เลยนะโอ้ใส่กาวเลย นี่แปะไว้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ ได้แล้วล่ะ นี่ใส่ตรงนี้ด้วยละว้าวดูดีจัง <laughs> แล้วก็ใส่ตรงนี้ต่อ ว้าวดูดีมากๆเลยล่ะ นี่ปิดเลย เอาไปเลยนะ ฮะดีจัง สาวๆได้แล้ว อันนี้จ้าเชิญเลย ไปงานเต้นรำเหรอ ใช่แล้ว อยากจะรู้ไหมว่างานเต้นรำจะออกมาเป็นแบบไหน อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ